สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น Outdoor มาแล้วครับผม หน้าหนาวแล้วนะครับ หาเสื้อผ้าสักตัวหนึ่ง ใส่ ในหน้าหนาวนั่นเอง อันนี้จะเป็นรุ่น เอาอย่าเพิ่งรุ่นสิเอายี่ห้อก่อน Helikon TEX นะครับสินค้าแบรนด์จากประเทศโปแลนด์ที่เป็นลูกกิ้งก่าแบบนี้ที่ร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Alpha Tactical Grid Fleece Jacket ไอ้ Fleece เนี่ยมันคือผ้าสำลี ใส่ดีไหมครู ขายดีนะ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของผ้าเนี่ยมันทำให้เสื้อแจ็คเก็ตมันไม่ต้องหนาปึกเหมือนสมัยก่อนอ่ะมันมีเทคโนโลยีของมัน ทำให้มันก็บางประมาณอย่างเงี้ยเหมือนเสื้อธรรมดาเลยนะครับ เสื้อมีแขนสองข้างนะ เสื้อที่ไหนมีแขนมากกว่าสองข้างวะ <laughs> นะครับ ไซส์ก็จะมี S M L XL แต่ที่ร้านผมจะขายแต่ L กับ XL นะเพราะว่าไซส์เล็กกว่านั้นมันขายไม่ค่อยออกพูดตรงๆไม่ L ก็ XL ผมใส่เนี่ย XL นะครับไซส์คุณใส่ได้ตามเสื้อเลย คุณใส่เสื้อไซส์อะไรคุณก็สั่งไอ้ตัวนี้ไซส์นั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นไซส์ยุโรป เหมือนผมเนี่ยใส่เสื้อ XL เนี่ยตัวนี้ XL ใส่ก็โอเคนะครับ แล้วก็ปัญหาหลักๆที่ลูกค้ามาซื้อเลย ครูแล้วถ้ามันหมดหนาวทำไงอ่ะนายทำงานที่ไหน อยู่บริษัทประชุมไหมเออว่ะพี่เออใช่ ใช่ครับ ใส่ไปทำงานใส่เข้าห้องประชุมได้ ไม่มีปัญหาแต่แล้วแต่ที่ทำงานคุณนะที่ทำงานคุณอาจจะซีเรียสเรื่องสีก็ซื้อสีพื้นฐานไปสีดำซิปจะเป็นของ YKK นะครับ YKK นี่ถือว่าเป็นซิปที่ดีที่สุดในโลกแล้ว ไอ้ YKK เนี่ยบริษัทมันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วมันก็ส่งขายซิปในพวกสินค้าแบรนด์เนมทั่วโลกซิปก็จะเป็น2หัวนี่มี2หัวแบบนี้นะครับ มันสามารถเปิดข้างบนข้างล่างได้หรือถ้าซิปใดชำรุดมันก็ยังทำงานใช้ได้อยู่นะครับ ผมพยายามจะใส่มันลงไป ต้องใส่ตรงๆนะฮะ ปึ๊บลงไปถึงข้างล่างแล้วเราก็รูดซิปขึ้นมา นี่ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Alpha Tactical นะครับนี่จะเป็นสี Olive Green เนี่ยใส่แล้วเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีกระเป๋าด้านข้างตรงนี้ กระเป๋าเล็กๆรูดให้สุดนี่ กระเป๋าเล็กๆตัวนี้นะครับใส่อะไรดีอ่ะใส่มีดสักเล่มไหม ไอ้เหี้ยคนที่อะไรพกมีดเดินไปถึงมา <laughs> เอ้าลองใส่ให้ดูใส่มีดสักเล่มหนึ่ง ข้างนี้ใส่อะไรดีอะ ไอ้เหี้ยเขานึกว่าขโมย นี่ เป็นไงแต่จริงๆไอ้ pocket ข้างๆเนี่ย นะครับเวลาคุณเข้าไปในธนาคารนะคุณเอา book bank เข้าไปแล้วคุณก็เบิกเงินเข้ามาสัก100,000นี่ก็ใส่ได้ปึกหนึ่งไอ้นี่ก็เอาไปอีก100,000นะครับ ใส่เข้าไปอีกปึกหนึ่ง ได้ละ200,000ไม่มีปัญหาสบายๆนะครับตรงแขนนี่ก็ดึงได้ ใส่ของใส่อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นแพสเอาไว้แปะตีนตุ๊กแกเรามีตีนตุ๊กแกเราก็แปะไว้ตรงนี้ก็ได้ แขนตรงนี้ก็มีคือมันจะมีซิปซ่อนอะซิปซ่อนของเยอะนะครับมันไม่เหมือนเสื้อหนาวสมัยก่อนไงเสื้อหนาวสมัยก่อนก็ใส่เพื่อความอบอุ่นอย่างเดียววันนี้ก็ ใส่แนว tactical ด้วย นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับแต่พูดถึงเรื่องธนาคารก็ ยุคนี้โควิดนะครับ ธนาคารก็บางทีเขาก็ไม่ให้ถอนเงินด้วยนะ วันนี้ผมเข้าไปที่แบงค์เดินเข้าไปมาผมเฮ้ย ช่วงนี้แม่ง เศรษฐกิจไม่ค่อยดีติดๆขัดๆเบิกตังค์มาหน่อยดีกว่าว่า เข้าไปผมขอเบิกสัก500,000ได้ไหม พนักงานมองหน้ากันใหญ่เลยเขาไปตามผู้จัดการมา ผู้จัดการก็บอกว่า ไม่ได้ครับ เราให้เบิกได้500,000ไม่ได้ครับ อ้าวทำไมอ่ะ แล้วผมเบิกได้เต็มที่เท่าไหร่500ครับเอ้าทำไมอ่ะ เงินในบัญชีท่านมีอยู่แค่500ครับสวัสดีครับ